ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับ ตรงนี้ทางคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะครับท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะมีการผุดมาตรการคนละครึ่งพลัส
อืมค่ะ
นะครับเป็นเฟสพิเศษ เพื่อว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับ โดยทางท่านรองนายกเอกนิตินะครับ ก็ได้เปิดเผยว่าในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภาคใต้นะครับ ว่าเป็นส่วนที่ทางการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีการเห็นชอบในการใช้เงินงบกลางช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย ครอบครัวละ 9,000 บาทนะครับ โดยมาตรการดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงในเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้นนะครับ ก็คือ 9,000 บาททุกครอบครัวนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือจะทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้จัดทำแพ็กเกจฟื้นฟู และกระตุ้นเศรษฐกิจหลังน้ำลดนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียด โดยมีแนวทางสำคัญนะครับ เช่นในเรื่องของการให้สิทธิพิเศษรูปแบบเดียวกับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ โดยจะเจาะเฉพาะในส่วนของกลุ่มจังหวัดที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากน้ำท่วม เพื่อให้กิจกรรมต่างๆ ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาคึกคักนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้ประชาชนโดยเร็วด้วยนะครับ คาดว่าจะนำเสนอในคณะรัฐมนตรีเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของมาตรการด้านสินเชื่อนะครับ แล้วก็พักชำระหนี้อย่างที่พี่เม่นเล่าไป ทั้งในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
การจัดทำสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อฟื้นฟูธุรกิจ โดยเฉพาะประชาชน SME ที่ได้รับผลกระทบนะครับ รวมถึงการขยายเวลายื่นแบบภาษี เช่นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่ประสบภัยนะ